ผักมางามแท้ สวัสดีจ้ะพี่น้อง จ้ำแจ่วปูด คุยขนมเส้น ขนมเส้นมาแต่บุญแจกเต้ากัน บ่ทันฮอดมื้อบุญหรอก ผักมาแล้วก๋วยเตี๋ยว
เอา <laughs> ใบใหญ่ปานใดก็ม่วนเขา กินคำใหญ่ระวังติดคอนะยายเยอะ <laughs> มันว่า เอฟซี เอฟซีเพิ่นเป็นห่วง
แม่ส้นกินไปแล้ว ขอคำหน่อยเนาะ ที่แม่ว่าอีหยัง
ยายแดงปลาจอมติ คืออยากปลาจอมตะ
อยากปลาจอมจ้ะ ทุกคนตั้งกินข้าวกับขนมเส้นตาใดจ้ะ ต้มมาม่าก็กินกับข้าว ก๋วยเตี๋ยวก็กินกับข้าวจ้ะ
แม่เราว่ามันอ่อนปลาแดกหน่อยหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
สงสัยอุ้มมันปลูกผักเอง
โอ้ ผักเขามาขายเบิดบ่อยากหน้านี่นะ ผัก
แม่นเนาะ ปีนี้อากาศหนาว ผักเลยงาม หัวคัก
ย่อมไปน่ะ
หืม
ย่อมไป
เจ้าว่าสิย่อม
ไป บ่เผ็ดติ คือได้คุยแจ่วใส่ แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดเผ็ดดอก แม่ครัวจูนี่เขาว่าบ่เฮ็ดหยัง บ่เฮ็ดรสจัด บ่เฮ็ดเผ็ด แม่ครัวใหญ่เพิ่นว่า เพิ่นเป็น อสม. แม่ครัวใหญ่เพิ่นเลยว่าสินับคาบให้หมอติ
แซ่บจ้ะพี่น้อง หิวค่ะ กินกับหยังก็แซ่บ หอมแดง มันก็ค่ำ จ้ำแจ่ว ขอบคุณหลายๆ จ้ะ